สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบแม่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้โทรไปจองบัตรซื้อตั๋วลีโอแฟนมิตต้องรีบแล้วนะครับ เพราะบัตรใกล้จะหมดแล้ว น้องลีโอออกมาไลฟ์ขายบัตรเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ล่าสุดทางยุ้งข้าวมีโพสต์มาแล้วจ้า อัปเดตผังที่นั่งลีโอเสือน้อยแฟนมิต สีดำมีการจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว ดูจากผังที่นั่งสีดำเกือบจะเต็มทุกพื้นที่แล้วนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับคนรักน้องลีโออธิปทุกทุกท่าน ยังสามารถเข้าไปติดตามติดต่อสอบถาม ซื้อบัตรได้ทาง inbox เพจยุ้งข้าวเรคคอร์ด ศูนย์ หก สี่ สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานะครับ ราคาบัตร สามพัน บาท สองพันห้าร้อย บาท สองพัน และ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับงานลีโอแฟนมิต